ครับสวัสดีครับ วันนี้ สถานีตำรวจภูธรบ่อผุดนะครับโดยหานจราจรนะครับก็จะมาฝากประชาสัมพันธ์นะครับเรื่องป้ายห้ามจอดตลอดแนวนะครับซึ่ง เราได้กำหนดไว้ตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับก็เริ่มจากโรงเรียนทีปราชจนถึง สามแยกบ่อผุดนะครับซึ่งเราจะให้การเดินรถเนี่ยเป็นสองช่องทางเดินรถครับเพราะฉะนั้น ต้องขอประชาสัมพันธ์พี่น้องว่าฝั่งซ้ายเนี่ยที่มาจากหน้าโทเนี่ยไปเฉวงเนี่ยห้ามจอดรถทุกชนิดนะครับเพื่อให้การระบายรถได้คล่องตัวมากขึ้นนะครับเช่นจะไปบางรักหรือตรงไปทางเฉวงเนี่ยก็จะทำให้การคล่องตัวมากขึ้นนะครับซึ่งเราได้ทดลอง การใช้มาแล้วระยะหนึ่งนะครับปรากฏว่ามันดีขึ้นนะครับก็เลยได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลและก็เทศบาลนครเกาะสมุยนะครับและก็ บทการทางเกาะสมุย ได้ติดตั้งป้ายถาวรแล้วนะครับก็อยากฝากทุกคนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับก็ให้ปฏิบัติโดยเคร่งครัดนะครับครับหลังจากนี้นะครับถ้าหากยังมีพบการฝ่าฝืนนะครับก็อาจจะต้องบังคับใช้กฎหมายนะครับหากพบรถที่จอดทิ้งไว้อาจจะต้องใช้เครื่องบังคับล้อนะครับก็ต้องขอฝาก พี่น้องทุกคนไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับ ครับวันนี้ก็มาเจอกับพี่กลุ่มแท็กซี่นะครับซึ่งจะเห็นสภาพการจราจรอยู่บริเวณนี้ทุกวันนะครับก็เลยจะมาถามว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราทดลองใช้มา
ก็หลังจากที่ติดป้ายแล้วก็เพิ่งจะติดใหม่ๆตอนนี้ก็โอเคขึ้นครับจากที่เคยติดก็ เริ่มดีขึ้น แต่ผมคิดว่ายังมีข้อบกพร่องอยู่นิดหนึ่งอยากให้เพิ่มเติมคือบางคนเขาไม่รู้ว่าจากระยะเวลา สิบห้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกา จากที่ปราชจนถึงวงเวียนเราให้ใช้ได้สองช่องทาง
อ๋อมันยังมีไม่ไม่มีช่องนะ
ครับ มัน ยังยังไม่มีช่องจราจรแล้วบางทีเขาไม่กล้าไม่กล้าเข้ามาในเลนนี้
ช่องจราจรใช่ใช่ ใช่ใช่เดี๋ยวเพิ่มเติมใช่ถูกต้อง
ก็ทำให้รถ ก็เลยต้องยังติดอยู่นิดหน่อย
ก็
สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัด ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนทำตามกฎระเบียบของจราจรอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของท้องถนนด้วยนะครับ